สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรก วี พี ครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ ก่อนอื่นท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีทัศนะมีเทคนิคดีๆ มีตัวเน้นตัว วี วี ไอ พี ตัวที่หนึ่งที่สองที่สามครับ ให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุนกัน พร้อมมีเทคนิคการเดินเงินครับ ให้กับสมาชิกครับ ท่านที่สนใจครับรีบเลยนะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยครับ วันนี้ก็จะไปขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ให้ไปครับ ครับตัว วี วี พี ครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับก็ทำกำไรกันไปได้ครับ ซึ่งเป็นตัวเน้นครับที่ให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุนกัน ซึ่งเกิดจากพวกเราทีมเสือครับร่วมกันโหวตออกมาครับ ดึงออกมาเพื่อเป็นตัวเน้นตัว วี พี ครับให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุน ส่วนตัว วี ไอ พี ของผมเมื่อวานก็พลาดครับเชียงรายยูไนเต็ดครับ ยิงลูกเดียวครับ ยิงท้ายเกม แต่สมาชิกในกลุ่ม บอลผม ปกติครับ ถ้าเกิดบอลสูงแรกครับ คือต้องตามกฎที่จะวินก็คือต้องยิงสองลูกครึ่งหลังครับ แต่อันนี้เชียงรายครับยิงลูกเดียวแต่ในกลุ่มคือบอลตายแต่ว่าได้เงินครับ เพราะว่าเรามีเทคนิคการเดินเงินให้ครับ ยิ่งยิงลูกเดียวยิงท้ายเกมนี่กำไรแน่นอนครับ ท่านที่สนใจก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้าไปครับ ขอร่วมกลุ่มกันนะครับ คือเทคนิคการเดิมวางเดิมพันการวางเงิน เรามีทุนเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมี คำนวณให้ครับ ว่าตรงลงไม้แล้วเท่าไหร่ครับ สนใจครับเข้ากลุ่มได้เลยครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ แต่ว่าตัว วี วี พี ซึ่งเป็นตัวเน้นก็ทำกำไรกันไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลหนึ่งตัวครับ ซึ่งเป็นตัว วี พี ของผมครับ ไปดูกันเลยครับว่าเป็นตัวไหนกันครับ ตัว วี พี ของผมวันนี้ก็จะเป็น อีเทิร์นครับ เอ เอ ฟุตบอลครับพบกับไทยนันซิตี้ครับ คู่นี้เป็นฟุตบอล เอ เอฟ ซี ครับครับเตะเวลาหนึ่งทุ่มครับ เวลาบ้านเราครับ ฟุตบอลคู่นี้ครับ เป็นบอลถ้วยครับของ โซนเอเชียของเราครับ คู่นี้ราคาเปิดมาครับเจ้าบ้านครับ ต่อครึ่งลูกครับ จ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับ น้ำเต็มเลยทีเดียว ราคาปัจจุบันครับ ก็ยังต่อหนึ่งลูกอยู่นะครับ แต่ว่าขยับน้ำ ฝั่งเจ้าบ้านขึ้นครับ จ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้าน ศูนย์จุดเก้าศูนย์ และจ่ายน้ำฝั่งทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เช่นกัน ราคาสูงครับ เปิดมาสูง สองจุดเจ็ดห้า ครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับ น้ำเต็มเลย จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ครับ ราคาสูงปัจจุบันก็ยังสูง สองจุดเจ็ดห้า อยู่ครับ แต่ว่าขยับน้ำฝั่งสูงลงครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดสาม จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ เจ้าให้ความสำคัญกับฝั่งสูงครับ มาดูทางด้านราคาพูครับ ราคาพูเปิดมา จ่ายเจ้าบ้านชนะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด เสมอ สามจุดเจ็ดห้า และทีมเยือนชนะจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ราคาพูปัจจุบันนะครับจ่าย จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ หนึ่งจุดแปดสาม เสมอจ่าย สามจุดแปดศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดหกศูนย์ ราคาพูนี้ครับคือไม่ได้บอกว่าเจ้าบ้านจะชนะครับ เป็นราคาพูที่บอกว่าทีมเยือนมาสู้ครับวันนี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับ เรามาดูผลงาน สิบ นัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับ มีประตูในครั้งแรกครับ เจ็ด นัดจาก สิบ นัดครับ แล้วก็มี สอง ประตูขึ้นไปใน เก้าสิบ นาทีก็ เจ็ด นัดจาก สิบ นัดเช่นกัน ส่วนทีมเยือนครับมีประตูในครั้งแรกครับ เจ็ด นัดครับ แล้วก็มี สอง ประตูขึ้นไปใน เก้าสิบ นาทีก็ เก้า นัดครับ สถิติของทีมเยือนค่อนข้างดี มาดูผลงานการทำประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านครับ ห้า นัดหลังสุดครับ ยิงได้ หก ประตูครับ ยิงนัดละ หนึ่งจุดสอง ประตู แล้วก็เสีย ห้า ประตูครับ เสียนัดละ หนึ่ง ประตูครับ ส่วนทีมเยือนครับ ห้า นัดหลังสุดยิงไปถึง สิบสาม ประตูครับ เฉลี่ยนัดละ สองจุดหก ประตูครับ กองหน้าคมมากๆเลยทีเดียว ส่วนเสียประตูเสีย เก้า ประตูครับ เสียนัดละ หนึ่งจุดสอง คือหน้าคมหลังรั่วครับ วันนี้มาเจอกันครับ มาดูสถิติของราคาพูก่อน ราคาพูที่จ่ายเจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดแปดสาม เสมอ สามจุดแปดศูนย์ และทีมเยือนชนะ จ่าย สามจุดหกศูนย์ นะครับ ราคาพูนี้ครับมีแข่งทั้งหมด ห้า ห้านัดครับของของทุกลีกทั่วโลกครับ เป็นเจ้าบ้านชนะครับ สาม นัดครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอกัน หนึ่ง นัดครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และทีมเยือนชนะ หนึ่ง นัดครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีประตูหนึ่งครึ่งแรกครับ ห้า นัดเต็มเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มี สอง ประตูขึ้นไปใน เก้าสิบ นาทีก็ สาม นัดจาก ห้า นัดครับ สถิติการมีประตูครึ่งแรกค่อนข้างดี มาดูด้านแรงจูงใจครับ ฟุตบอล ลีกถ้วยนี้ครับจะเอาเฉพาะที่หนึ่งครับที่เข้ารอบไป ส่วนตอนนี้ก็เป็นของกลุ่มนี้ก็เป็นรีแมนครับมีหกแต้ม ส่วน อีเทิร์น เอ เอ ฟุตบอลกับไถหนันตอนนี้มีสามแต้มเท่ากันครับ อยู่อันดับที่สามและ ขออภัยอยู่อันดับที่สองกับที่สามครับ คือแรงจูงใจก็คือต้องชนะครับ เพื่อจะให้แต้มครับขึ้นไปเท่ากับรีแมนกับหกแต้มครับ คือคู่นี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับ สมองกับว่าราคาพูเปิดมาครับ เป็น เป็นฝั่งทีมเยือนครับ ที่มาเปิดเกมสู้ครับ ถ้าเปิดเกมแรกกันก็โอกาสมีประตูเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียว แล้วก็ราคาพูเปิดมาตอนแรกครับ ราคาพูแรกครับ เป็นเจ้าบ้านที่จะเอาชนะราคาไปได้ แต่ตอนนี้คือเปิดมาราคาพูมันขยับ แต่ว่าราคาสูพูเสมอเนี่ยขยับขึ้นครับ เจ้ามองว่าคู่นี้มีผลแพ้ชนะแน่นอนครับ เพราะว่าเปิดเกมแรกกันครับ เยือนมาสู้ครับ จึงโอกาสมีประตูเกิดขึ้นสูงครับ ผมเลยหยิบคู่นี้มาเป็นคู่ วี พี ในการวิเคราะห์ของวันนี้ครับ ส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ครับ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ ครับ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มก็ได้เลยครับ ฟุตบอลก็ใกล้จะเตะแล้วครับ ของวันนี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ